ค่ะ ทีนี้เรามาหาเวลาที่ลูกบอลจะลอยอยู่ในอากาศได้นะคะ เมื่อเรา แยกฟังก์ชันของความเร็วออกเป็นแนวนอนแล้วก็แนวดิ่งแล้วนะคะ ซึ่ง เวลาที่ลูกบอลจะลอยอยู่ในอากาศเนี่ย เราจะหามาจากความเร็วในแนวดิ่งก็คือ vertical speed ก็คือ s sin theta นะคะ ทั้งนี้นะคะ เราทราบมาว่าการที่แบบ projectile เนี่ยคือจะมีแรงดึงดูดโลกเนี่ยกระทำในทิศพุ่งลงเสมอ ก็คือ ประมาณนะคะประมาณ 10 เมตรต่อวินาที นั้นแปลว่าทุกๆ 1 วินาทีเนี่ยลูกบอลจะมีความเร็วลดลง 10 เมตรต่อวินาทีถูกไหมคะ ฉะนั้นเช่นสมมุติง่ายๆ ถ้าเริ่มต้นลูกบอลมีความเร็ว 10 เมตรต่อวินาที แรงดึงดูดนะคะหรือ gravity เนี่ยคะแรงโน้มถ่วงโลกเนี่ยจะทำให้ความเร็วของมันลดลงนะคะด้วยความเร่งนะคะเพราะว่ามีความเร่งประมาณ 9.8 คือ 10 เมตรต่อวินาทีกำลังสองเพราะนั้นถ้าเริ่มต้นโยนขึ้นไป 10 เมตร ต่อวินาที ก็ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะ 1 วินาทีที่จะไปอยู่ที่จุดสูงสุด เพราะที่จุดสูงสุดเนี่ยจะมีความเร็วเป็นศูนย์นะคะ นี่คือผลของแรงโน้มถ่วงโลกหรือ gravity นะคะ เขาก็อธิบายว่า gravity slowly it down at 10 per meter per second square แบบว่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงโลกเนี่ยจะทำให้ความเร็วลดลงด้วยความหน่วงนะคะ 10 เมตรต่อวินาทีกำลังสองนั้นเราก็จะได้เวลาที่ลูกบอลจะอยู่ในอากาศก็คือเอาความเร็วหารด้วยความเร่งนะคะ ถ้าความเร็วต้นเป็น 10 หาร 10 ก็จะอยู่ได้ประมาณ 1 วินาทีนั่นเอง นะคะนั้นถ้าเราทราบความเร็วต้นนะคะ เช่น เวลาทั้งหมดนะคะนั่นคือที่จุดสูงสุดเนี่ยนะคะ1วินาที เพราะนั้นถ้าลงมาด้วยก็จะเป็น 2 วินาทีนั่นคือเวลาทั้งหมดก็คือต้องคูณ 2 ใช่ไหมคะ เพราะว่าเคลื่อนที่ ขึ้นแล้วก็ต้องลงมาด้วย นั่นคือเวลาทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็น 2 เท่าของเวลาที่เคลื่อนที่ไปได้ที่จุดสูงสุด นะคะ เมื่อทราบความสัมพันธ์ดังกล่าวนะคะ เราก็ลองมาคำนวณหา เวลา ที่อยู่ที่ลูกบอลลอยอยู่ในอากาศก็ให้ด้วย A นะคะ TA คือ air นั่นเอง เวลาที่ลูกบอลเคลื่อนที่ได้อยู่ในอากาศก็เท่ากับ ความเร็วในแนวดิ่งนะคะ หารด้วยค่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงโลกคือ g นี่คือเวลาที่เคลื่อนที่จากไหนเอ่ย จากจุดเริ่มต้นไปจนถึงจุดสูงสุดนะคะ ที่จุดสูงสุด เพราะฉะนั้นถ้าเวลาทั้งหมดก็ต้องทำไงคะ เนื่องจากเวลาที่ลูกบอลเคลื่อนที่ไปจุดสูงสุด ก็จะเท่ากับเวลาที่ลูกบอลจากจุดสูงสุดลงมาข้างล่างก็คือ time up เท่ากับ time down นั้นเวลาทั้งหมดก็ต้องคูณ 2 ลงไปนั่นเอง พอคูณ 2 เข้าไปแล้วเราลองมาแทนค่านะคะ เรารู้ค่า SV หรือ vertical speed นะคะ เราแทนค่าลงไปนะคะ ก็จะได้เป็น 2 SV ก็คือ S sin theta หารด้วย g นั้นเราก็จะได้สูตรของเวลาที่ลูกบอลจะเคลื่อนที่อยู่ในอากาศทั้งหมดนะคะ ก็คือสูตรสำเร็จนะคะ TA เท่ากับ 2s sin theta หารด้วย g แปลว่าถ้าเรารู้ความเร็ว s ความเร็วต้น รู้มุมที่เราโยนลูกบอล เราก็จะสามารถหาเวลาทั้งหมดที่ลูกบอลเคลื่อนที่อยู่ในอากาศนะคะ นี่ก็เป็นปริมาณแรก จะเห็นว่านี่คือถ้าเรารู้มุมนะคะ ถ้าเรารู้ความสัมพันธ์ของมุมเนี่ย เราก็จะหาเวลาได้นะคะ เดี๋ยวไปดูวิดีโอถัดไปว่าจะหาอะไรต่อนะคะ